บ่ต้องเว้าถึงเรื่องซ่อมไม่มี
แต่ปีนี้ก็ได้สตาร์ทกับสามตัวแล้วบ่ทันได้เกี่ยวได้นี่
เอ้ยมึงเบิ่งแต่แต่ปั๊บติดตึงรถกูน่ะ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยมันค้างอยู่หรือว่าใดอ่ะ
ใจว่า
หยาดรถครับหยาดรถเซ็นรถไหม อันนี้ก็ยกไหมครับ ให้โชคให้หมานครับ นี่ก็มีส่วนนะครับมีส่วนเฮ็ดให้มันสบายใจครับ ขายนะครับขาย ขายป๋าเราจะขายอย่างเดียวครับ
เดือดตั้งแต่ผมตั้งแต่
ฮะ ลูกค้าลูกค้า
ดังหา
ลูกค้า โอ้ยตื่นแต่ เบิ่งกี่เดียนว่าสายพาน แต่เส้นนี้เปลี่ยนง่ายครับ มันไม่ได้เท่เทื่อดอก คันนี้เป็น เจ โอ นะครับ แต่รถบอกเบียร์ดีดีกว่า คันนี้คล่องกว่า ตู้ตัวเดียวกันกับคุณปู่นะครับตู้สอทวีเหมือนกันเลย นี่ขึ้นนาขึ้นนา ถังไฮดรอลิกหัวว่าไม่ยังดอกนี่ เฮ้ยเบียร์เงียบเงียบกว่ารถมึงว่ะ
เป็นไหนรถอาจารย์เป็นไหน
ถ่ายเครื่องเงียบกว่ารถ
เงียบกลัว
ไอ้ยา โอ้ย
แต่ว่าแต่ตามก็ติดอยู่บ่กันน่ะ
เสียงแต่สารคามคือดังเป็น
สารคาม สารคามน้ำมาต้องแต่มาต้อง
ว่าเราจัดเต็มครับพี่นี่ จูไม่ต้องการเสาดมสูบว่านี่เบิ่งทอเบิ่งทอกับพ่อแล้ว
เออเดี๋ยวต้องเกี่ยว
ไทยเค
กระดาษน้อยเก็บอารมณ์อูได้มาใส่นี่
อืมเงียบเฉย
เขาเอิ้นย่อยอหย่างวะลืมแล้ว
เอวเอวเอว
ฮะ
เอว
ย่อยแอล
บางกุญแจเลื่อนคันนี้บ่
เตรียมไปเบิดแป๊บเปิ๊บยังเอาขึ้นไปให้เบิดเลยนะแป๊บนะลุง เอาแมนเบิดกูยางนะ
บ่ได้กินรถกูดอก
เอาแป๊บ
มึงมึงสังเกตเบิ่งสายพานนี่ไหม้เบิดทุกเส้น
พี่แล้วครับพี่เรา
ปีน
แน่ พี่พี่โทษบักไส้กูนี่
ขึ้นตู้เบิ่งยัง
โอ
ปั่นแล้วปั่น้แล้ว
ย
ฮะ
ปั่นแล้ว
ข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วเดี๋ยวข่อยสิ
สายพานไหม้เบิดทุกเส้นตั้งแต่ปีกายนี่
เออ เบิ่ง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 
มามาตั้งนี่แน่นี่โอ้ เป็นหยังอยู่ล่ะ
รถรถบ่ได้รถรถบ่ได้ซ่อมมึงใช้ผ่านพี่น้องมึงใช้ผ่านพุ่นพุ่น
มึงใส่ผ่านเตรียมไว้มึงมึงเตรียมไว้ มึงเตรียมไว้มึงกุญแจบ่ต้องคนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แป๊บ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 หมุนถ่ายเครื่องแป๊บหมุนถ่ายเครื่อง
ไปมานะ
อืม
ไป
เดี๋ยวเย็นมึงลองเปรียบอย่าง
มึงเบิ่งที่มึงล็อกนี่นี่มึงว่านี่
เบิ่งแป๊บ เออเบิ่งกุญแจเลื่อนเบิ่ง
เออ
ข้อมา
ไปตังก็ใคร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 
กูเจ กูเจเลียนนี่เพียว่าได้ไปตึงตัวให้เขาขั้นนั่น
เดี๋ยวตังให้ถอดสายพานก่อนถอดสายพานก่อน
โอ้ สายพานอังเตรียม
มันหอย
ฟองน้ำฟองน้ำฟองน้ำ
มันหอยมาอยู่แต่น้ำเขาเนี่ย
อืม
ฟองน้ำ
ไปบ้านมันนี่
เอาฟองน้ำเอายังอีกบ่
ไปเลยเจ้าว่าเจ้าให้เจ้าให้จักรอบปีนี้เจ้าให้จักรอบ
ฮะ สิบเมตร
สิบเมตร
เออ
กันว่าจอดมีให้เตะเนาะ
ก็ว่าขึ้นตู้นี่
บอไอ้ดมกาวมาขึ้นตู้ปุ๊บเย้
แม่นบ่แม่นเฮาสร้างจอดจังเดียวล่ะเฮาเอาแกตกใจนะ
จัดก็เลย
อืม
เก็บของเออ
บ่ต้อง
รถอาจารย์
แน่หาของมึงมึงติดเด้
รถอาจารย์
เออมันบ่ฟ้องนี่มีบ่มีเกียร์รอบใจดี
โอ้ เป็นตาเอาไปเกี่ยวกับโพดให้ลุงนี่เบิ่งนี่เกี่ยวกับโพดนี่พอดีเลยนี่นะ
สเปรย์สเปรย์
ไม่ไม่สิเต็มหมดนี่แล้วนี่ครับไปเกี่ยวกับโพดนี่
โอ้ยบ่ได้กินกูดอกจ้า
มันสิไปเกี่ยวน้ำลูก
เออ
กูจะใช้โชว์คุณแต่กูได้ไปเกี่ยวรถกระโพด
ศิษย์
ให้มันนิ่มอยู่
หน้าโลงกูยกขึ้นเลย
เออ
เออ
เอาเราสิเกี่ยวโคตรน้ำกันแล้ว
สีว่าท่านแหงอยู่นี่
เออ
โอ้ลุงเราไปนี่งานมืออื่นเดี๋ยว เอฟ ซี หลายเลยแต่ไปเกี่ยวกับโพด
เป็นไหนเป็นไหนแต่ว่าไปหาดูถูกรถไม่ใช่เราเจ้า
เดี๋ยวกูรู้รถเก่าเป็นยังไงวันนี้แหละหนุ่ม
เออ เดี๋ยวรู้เนาะ
เออ
มันใจเบิดแม่นบ่นี่
เออ
เอ้ยเฮ้ย
สิทาทาแข่งกับพันไม้ได้เดี๋ยวนี้โอ้
ว่าว่าแล้วว่าแล้วขายบ่ลุง
แล้ว
เปิด
แล้วบ้านเป็นที่เด็ก
โอ้ยอย่าเว้าอย่าเว้าข่อยทายแล้วอย่าอย่าอายเขา
นี่ป่ะ ก็มันของดั้งเดิมมันต้องสงวนไว้
อัน
สงวน
บ่แม่นบ่ตรงอีกนะบิดมึงไปคนละทางอยู่
อ่า นี่ติทิก
เจ้าเบิ่งแน่ว่าหยังนี่ มันต้องดูดดูดออกมาอีก
เออของแท้เฮา
อืม เขาใส่ยังกี้
มันบ่ได้ปั้นออกจากเทียดอกมันมีแต่ซ่อม
เออผู้ดำบ้านซื้อรถมามันก็เป็นในสีมาเลยว่าซั่น
อืม
<laughs> ไปประจานมึง
การบอกว่าแบบนี้เลยซื้อมา
แต่พันมาเงี้ยเราปะนั้นเพิ่นว่าซ้อมรถมันเป็นแสนมันวะ
เบอร์ยัง เจ็ดเก้า
โอ้เกินไปเนาะ เฮ็ดให้ดมงึดเลย
รถอาจารย์
เราดมนี่งึดแล้วเกี่ยวได้กูงึด
บอสเราบ่ได้ปล่อยดอกนะเราคันได้ซ่อม รถอาจารย์
เพราะว่าส่วนหลายเวลาเขาเต็มมุมแล้วเราก็เอาคู่ตักเอานะ
ได้ตักอีเทียบ่บ่ได้ตักนะพี่ไก่เนี่ย
เออ
อาจารย์ไปหา
เท่โคตร เตรียมก่อนเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งค่ายนอนก่อนก่อน
โอ้ทำไปตั้งหน้างานโอ้
เดี๋ยวตอนนี้เราออกสองครับคันนี้คันนี้
อันโซ่เนี่ยผสมรถพ่อหน่อยเนี่ยข่อยเงือดยางแห้งมึงแม่งปองนะบ่ธรรมดาเลยนี่
รถใหม่มาขิงเฮาแล้วพี่น้องเบิ่งรถใหม่ขิงหอดอูเลยว่ะ
ใบใหม่ สุดยอดเลย
เบิ่งเบิ่งไปได้ก็ตั้งใจสูให้เจ้าเบิ่งเยี่ยมสูที่ล่ะ
อืมบ่มีเลยแม่นบ่
บ่มีเลย
อืม
กุญแจเหลือง
บ่กินโซ่ไปกินห้องมานี่
นี่เมื่อกี้จะไหม
สายพานได้บ่นี่สายพานนี่
ห้องกับพี่เจ้าห้องมูสิบสองนั่นแหละ
อืม
ตาย
สิบสอง ของคนสิบ
<laughs>
โอ้โอ้ห้องงานสองร้อยไหมจ้า
สอง
สองร้อย
โอ้ย
มูสิบมูนี่พอเป็นหยัง
วางเอาติ๊กเกอร์ติดไม้เท่าสิบสองของสองร้อยเสียดู
อืม มันไหลหาดเลยอีหลีเด้ลุงมันโรคติดต่ออีหลีเด้
นู้อย่าว่าเลยเว้ย
ข่อยสี่รอบ อาจารย์นี่กับลูกศิษย์ให้คนละรอบพ่อบ่ให้เป็นหลายดอก
เบิ่งช่วงล่างสิบเขานี่เบิ่งสามปีเขาท่านพังอยู่เบิ่งบ่เป็นหยังเลยเดียว
อืม
แต่ว่าแกะ
ช่วงล่างสองร้อยเลยเสียวเสียวแบบใดนี่โดมพิจารณาเราเจ้า
บ่ แกะซื้อแกะเปลี่ยนลูกปืน
เออ แกะประกอบไปซื้อเนาะของเจ้ากึ่งกึ่งอย่าง
บ่ บ่มีแนวเฮ็ด
อืมแกะ
เปลี่ยนเทอร์โบ
ไปเปลี่ยนเขาอุ้ยเปลี่ยนทำไมครับมันยังดีเลยว่าซั่นอุ้ยผมเปลี่ยนเลยนะครับ
อืม
เจ้าเชื่อว่าซื้ออันลูกปืนไปบอกว่าเปลี่ยนลูกปืนเข้าบ้านไหนเจ้าหัว
อ่ะ
มันยังสวยอยู่เปลี่ยนทำไมอยู่สันโอ้ยบ้าวะ
ลูกปืนพี่น่ะสวยกว่าลูกปืนหนูขายอีก
เอาจังไดนี่เอาลงเอาขึ้น
ฟังคุณไว้ในค่ายยังฟังคุณ
โอ้เอาไปเลยได้แล้ว
ฮะ ได้ได้แล้ว
คันนี้ก็เบิดไปตั้งแต่ซื้อกับซ่อมนี่ล้านกว่า
นี่ รถไม่แต่ฉันซื้อวังปีกายยังสวมอยู่แปดเที่ยวนี่รถเก่าไม่ได้สวมได้นี่
<laughs> เพื่อนเพื่อน
อันนี้เกินว่าเช็คสภาพเนาะ
<laughs> อาจารย์ ปีนี้จบทุกอย่างครับเช็ครอยนี่ครับเขาอื่นว่าคนเฮ็ดรถ ทำให้มันจบทุกอย่างมันเก่ากว่าสร้างครับ แค่อื่นเก่าแต่เก่าแล้ว
ออกเดินหน้าไป
ใส่ในใหม่เบิดนี่ ตะแกรงใหม่สี่รอบ
ตะแกรงเลดได้ดม
ใหม่เบิด ฮะ
ตะแกรงเลดร่มเลดได้แล้วน่ะ
เลดเบิดหมอลมไหมฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูฝากบอก เอฟ ซี เนี่ย เออเดี๋ยวเขาจะของใจ
อืม
คือรถมึงน่ะแม่นบ่
อืม
มันรถใหม่ อันนั้นเขาว่ารถพัง
<laughs>
เอออันนี้รถเก่าเขาเอิ่นว่ารถตรวจเช็คสภาพก่อนทำงานไอ้บ้า เออ เอฟ ซี ยังสิมาบอกว่ารถมึงกูซ่อมจะได้ รถเช็คสภาพ
เราอีน้อยยังต้องกัน
มันว่ารถใหม่คือตัวนะเขาเอิ่นรถใหม่พัง
ไปจับแบบเมื่อกี้แก้วเว้ย
เนี่ยครับทำให้จบมันก็จบ มันก็ปัญหาเรื่องพัดลมตะแกรงสี่หลอดหมดหมดทุกอย่างครับ
ใช่น็อตบ่นี่มันคือแน่นแต่น็อตน็อตที่จังดึงเปี้ยตัวนี้มัน
บ่มา
กะเบิ่งเอาครับอ่าโมเมนต์ผู้ใดอยากเล่นรถเก่า ก็ต้องเช็ค
ไว้ไปเรียนรถรถไม่หรือช่วงล่างมือแล้วสองเทีย
สองใส่สามพุ่นน่ะสามพุ่นแล้ว
ไอ้เวรเอ้ย เอออันนี้เขาไม่ได้รื้อเด่น
อืม แต่รถใหม่ก็ยังซ่อม
เออเขา ไอ้นี่เขาเช็คสภาพทุกรอบปี ไปในหน้าก็ต้องซ่อมจอดนอนเลยเฮา
ปีกายได้แปดร้อยบ่หุ่ม
หกร้อยกว่าแก
นั่น ได้ซ้ำรถใหม่เอา <laughs> นั่นรถใหม่ก็ได้ซ้ำนี่
แต่กูปีนี้ก็จะวางแมนจักร้อยหกสิบเจ็ดสิบ
ปลาเราเสียร้อยหกสิบ อาถูสะสมใจเด้อบัดนี้
ไม่ต้องเป็นห่วงเอา เมียแล้วเกี่ยวไปจอดนอนเฉยไปแล้ว
<laughs> เนี่ยว่าเห็นเถียงเกี่ยวยามคืนเด้อ ไฟบ่ต้องเฮ็ดได้มันบ่ไฟ
บ่
เฮาบ่เกี่ยวยามคืน
บ่เคยเห็นไฟอีกเดียว เดี๋ยวยังขึ้นไปไปนุ่งคือเอา
<laughs> เอาหลอดยาวๆลุงข่อยบ่ลุงสั่งบ่
อ่าเป็ดร้อย
บักบักเมตรหนึงไหม
เออเป็ด เท่าไหร่
เก้าร้อยกว่าบาท
แหน่กูก็เห็นเป็ดร้อยจะกินกูเร็วปานนั้นไหม
แล้วแต่
เออกูเห็นอยู่บักหลายหลอดนี่จังซี่นี่
บ่อันนั้นแปดร้อยกว่ามันแปดสิบเซนบ่หกสิบเซน
เออ
อันนี้มันร้อย
โอ้ยลอยนุ่งยาวพูดจ้า
หนึ่งเมตรไหม สองดวงของข่อยนี่จบเลยแจ้งจางปางเลย
จังป้าเลยเนาะ
ใส่แบบนั้นดีกว่า แต่เอามีแดงแกมๆจังหน่อยมันยังเห็นหู
แม่นบ่
มันจ้ามันขาวผลไหม แต่ว่ามันแนมเห็นเบิดเลยเด้
บ่สั่งเอาอันนั้นไหม
หึ
เอาแปดแปดสิบแปดสิบ
มันมีแปดสิบหกสิบร้อยหนึ่งแบบโค้งก็มีเด้
หก หกหกสิบเท่าไหร่วะ
หกสิบมันเจ็ดร้อยกว่าบาทวะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนี่กูติดใจสิเลยไหม ด้านนี้หนึ่งด้านนี้หนึ่งทั้งหน้าหนึ่งเลย
โอ้มันย่องเลย
อืม
สิไปใส่อิหยังทางหลัง
บ่ด้านข้างไหมจ้ะ
โอ้เอาปานนั้นบ่
เออทั้งหน้าหนึ่ง
เอาเจอกันครับ